สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮาก็สิพาเพื่อนๆ ไปใส่เบ็ดจ้า หนึ่งสอง จ้า มื้อนี้เฮาก็มากันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคนจ้า แบ่งกันจ้า นี่จ้า
มาแข่งกันเลยแข่งกันเลยมื้อนี้
จ้า คุณจ้า
มาใส่เบ็ดแข่งกันครับ
พ่อกับน้องใส่ละจ้า มาว่าไผสิหมานก็กันเนาะจ้า เอฟ ซี เชียร์ไผเนาะจ้า เฮาก็สิไปหาหม่องห้องน้ำเนาะจ้า ใส่
เอาละบ่บ่ได้ด้วยเลขก็เอาด้วยกลสาธุขอปลาไปกินเด้อปูนะยา
หนึ่ง มาเบิ่งจ้าว่าเฮาสิได้หรือบ่ได้จ้าพี่น้อง ไปขั้นต่อไปพี่น้องไป คบกับเขา
ย้อนเวลากลับไป
คือสิได้ย่าง เข้าห้างตากแอร์อยู่ดอก
ได้ไหมย้อนคืนลมหายใจ
แต่ว่าคันคบกับน้องนี่ก็สิพามาย่างท่งนาใส่เบ็ดเด้อจ้าเด้
กลับไป ดึงเธอ
อ มาจ้าเหลืออีกผู้ละหลังจ้า มาจ้าพี่น้องหลังสุดท้ายจ้า signature จ้า เฮาต้องใส่หม่องที่คนอื่นเขาบ่ใส่กันเด้อจ้าเพราะว่าเฮารักไก่ หม่องนี้แหละจ้า เพราะว่าหนูคิดว่าปลามันต้องแล่นผ่านมาทางนี้แหละจ้าพี่น้องโอ้มันเลิกโพด จ้าพี่น้องแล้วก็มาลุ้นกันนะจ้าว่าหนูสิใส่ได้บ่จ้าสี่หลังจ้า จ้าตอนนี้ก็ได้เวลาทุ่มสิบแปดนาทีแล้วเด้อจ้าก็คือได้เวลาแล้วเฮาก็สิพาเพื่อนๆไปเบิ่งเบ็ดกันจ้าไปยามเบ็ดจ้ายามยามรอบแรกเด้อจ้าได้เวลาแล้วจ้าเฮาก็สิขี่รถใหญ่ไปเด้อจ้าเพราะว่านาอยู่ไกลบ้านจ้าเฮาก็สิไปยามเบ็ดกันจ้าว่าเฮาสิได้ปลาบ่
โมแบตในถุงโพเดี๋ยวพวกเขา
เออพ่อก็เปิดทำไมนี่เฮาก็ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยจ้าโซเฟอร์ของเฮา
มา มา
มาลุ้นกันจ้า
ยามเบ็ดกัน
จ้าตอนนี้เฮากลับมาฮอดท่งนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าปวดปวดไฟตาหลายคักแย่งใส่กล่องพี่น้อง <laughs> เอาผมเข้าไปทั้งสี่ผมฟูจอดรถผิดหมองจ้ากำลังย่างไปตอนนี้ เอาขึ้นไหมพ่อปลาปลาดูแยะตัวแรกแหกงานจ้าพี่น้องคนมันจะหมานะเนาะตัวแรกแหกหมานจ้า
โอ้ยอย่าไปจับจังสันไหมล่ะ
ไปยามกันจ้าพี่พี่เอายางไก่หอขั้นเด้โอ้ยคนใส่จังไหนเนาะยางไก่ขั้นนี่ดีพี่ตัวใส่อุ้ยขาด
เบ็ดเก่าบ่แม่นเบ็ดเฮาเบ็ดเขาเจ้าใส่เก่ายัง
โอ้โหหลอกกันมันอยู่ฟังนี่อ้าวย่างไก่เบ็ดอีกแล้วจ้าโอ้เบิดเลยบ่เนี่ยเฮาสิมาจับปลาเข็งโดยมือเปล่าแล้วจ้ะนี่นี่ตัวปลาพี่น้อง
เสร็จแล้วครับทุกคน
โอ้ยเอาก้มลงเอามือเข้าใกล้ๆค่อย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 ๆสองได้บ่ จ้าเฮาก็ยามเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ้านี่จ้าปลาที่เฮาได้นี่ นี่ได้ปลาดุกสองโตวจ้าโอเคจ้าเฮาก็สิไปเบิ่งกันอยู่เฮือนนะจ้าว่าเฮาได้หลายเท่าใดจ้ามื้ออื่นเช้าเฮาก็สิค่อยมาค่อยมากู้เบ็ดเด้อจ้าเด้อ
เที่ยวไปค่ะ
โอเคจ้ากลับบ้านกันเลยจ้า สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็เวลาหกโมงนะจ้าหกนาฬิกาตรงนะจ้าเฮาก็ สิมายามเบ็ดจ้าเฮาสิมากู้เบ็ดจ้า มาเลยจ้ามื้อนี้เฮาก็มากัน กับเด็กๆสามคนนะจ้า นี่จ้าบรรยากาศยามมื้อเช้าท่งนาก็สิเป็นแบบนี้จ้าพี่น้อง ครึมๆบรรยากาศดีดีอากาศก็เริ่มหนาวเย็นแล้วจ้า ทางอุดรก็เริ่มหนาวเย็นแล้วเด้อพี่น้อง เห็นแล้วจ้าพี่น้องมองซอกอีกแล้ว โอ้ปลาคอใหญ่พี่น้อง โอ้ย
พอคืนนิดเดียวรุดเลย
จ้าพี่น้องเฮาก็สิมากู้หลังแรกกันเด้อจ้า ป้าพี่น้อง ตัวใหญ่คักพี่น้อง อ้า ปลานี่เห็นว่าก็หมานอยู่เด้อได้ตัวใหญ่อยู่เด้อพี่พี่พี่ ปลานิลจ้าพี่น้อง เอาใส่ มาเบิ่งหลังต่อไปกันจ้า จ้าตอนนี้เฮาก็ยามเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อจ้าเฮาก็ได้ปลาดุกตัวหนึ่งปลาคอตัวหนึ่งแล้วกับปลานิลน้อยตัวหนึ่งเด้อจ้าเฮาก็ค่อยไปเบิ่งอยู่บ้านจ้าว่าเฮาสิได้ส่ำใดจ้า